สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้กับ ROMC ครับซึ่ง ROMC วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะไปไกด์และแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับวิธีการทำของม่วงสำหรับอาวุธหลักของเรานั่นเองครับว่าเราจะทำยังไงครับซึ่งมันมีเงื่อนไขเนี่ยค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะทุกคนต้องเข้าใจเงื่อนไขกันก่อนนะครับเพราะว่ามันมีหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรูเราจะทำอย่างไรให้รูเราไม่หายและทำอย่างไรให้อาวุธของเราเนี่ยบวกสูงๆนะครับงบประมาณในการทำเนี่ยน้อยที่สุดนั่นเองนะครับผมโอเคนะสำหรับสายอาชีพทุกอาชีพนะครับที่มีอาวุธม่วงแต่บางอาชีพนะครับอาจจะยังไม่มีนะอันนี้ผมไม่ confirm แล้วกันนะครับแต่อาชีพต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะว่าอาชีพเราเนี่ยมีอาวุธม่วงหรือเปล่านะครับเอาล่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้3ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ8บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ8บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา35บาทครับผมเริ่มแรกกันเลยนะกันนะครับวิธีการทำของม่วงเนี่ยง่ายๆเลยนะครับผมเราต้องทำของฟ้าเนี่ยอัพขั้นให้เต็มนะครับเวลาเราจะทำเนี่ยก็คือให้เรานะครับอัพขั้นให้เต็มแบบนี้นะครับทุกขั้นเลยนะเราอย่าเพิ่งไปพูดถึงการตีบวกนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆครับผมให้เรานะครับเข้ามาหา NPC ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะอัพอาวุธของเรานะครับ Epic Spirit นะครับผมอัพระดับเลยนะครับเราก็เลือกมานะครับผมอย่างเช่นสมมุติว่าผมอัพตรงนี้ตันแล้วนะครับผมจะขึ้นเป็นอาวุธม่วงแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะทุกคนพอเข้าใจเนาะทุกคนก็ทำแบบนี้ได้นะครับแค่อัพขั้นให้เต็มนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำเป็นม่วงได้แต่ว่าการที่เราอยากจะได้ของม่วงที่มันบวกเยอะๆเนี่ยวิธีการง่ายๆครับผมก็คือทุกสายอาชีพทำได้หมดนะวิธีการนะครับให้เรามาที่คำว่าสร้างอาวุธนะครับอย่างเช่นของผมนะครับผมจะยกตัวอย่างอาชีพผมแล้วกันนะครับผมอาชีพของผมเนี่ยนะครับการที่ผมจะทำกาต้าชิ้นนี้เนี่ยผมต้องทำอาวุธรองนะครับซึ่งอาวุธรองของผมเนี่ยมันคือชิ้นนี้นะครับผมอาวุธรองผมคือชิ้นนี้นะอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นสายอาชีพอื่นนะเดี๋ยวผมติ๊กออกนะครับ ถ้าเป็น mage นะครับ mage เนี่ยก็จะใช้ของเขียวแบบนี้นะครับขึ้นเพื่อเป็นของฟ้านะครับชิ้นนี้นะโอเคไหมครับถ้าเป็นธนูปูนะครับธนูปูเนี่ยก็จะใช้ธนูชิ้นนี้นะครับผมนี่นะของอาวุธรองนะครับขึ้นฟ้ารูจะหายนะครับอย่างเช่นของผมนะครับทำของรองแบบนี้ครับผมเจาะ2รูพอผมจะไปขึ้นฟ้านะครับเป็นกาต้าแบบนี้รูผมจะหายนะครับแต่นะครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าผมทำธนูชิ้นนี้ออกมาแล้วเจาะ2รูแล้วนะครับไปขึ้นเป็นฟ้าแบบนี้รูจะหายนะครับแต่ถ้าผมทำฟ้าแบบนี้ครับแล้วไปขึ้นเป็นม่วงรูจะไม่หายโอเคไหมครับเพื่อนๆพอจะเข้าใจเนาะเรื่องรูนะครับรูของการ์ดนะอันนี้นะครับแล้วนะครับถามว่าเราเนี่ยควรที่จะทำของม่วงก่อนหรือเราจะเจาะรูก่อนนะครับทำอันไหนก็ได้ไม่ผิดนะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยการ์ดผมยังไม่ค่อยมีว่ะการ์ดผมน้อยผมก็ยังไม่เจาะรูนะครับผมก็ไปขึ้นม่วงก่อนเลยอะไรแบบนี้นะครับพอจะเข้าใจเนาะแล้วเงื่อนไขต่อมาการตีบวกนั่นเองครับการตีบวกนะครับถ้าเรานะครับเอาของเขียวนะครับ ของเขียวแบบนี้นะครับผมไปตีบวกสมมุติว่าเราตีเต็มจนสุดนะครับบวก15นะครับผมบวก15นะเราจะขึ้นเป็นธนูปูนะครับจำนวนบวกของเราจะลดลง2ครับไม่ว่าเราจะบวกอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นอาวุธรอง บวกจะลดลง2นะครับถ้าเราไปขึ้นเป็นอาวุธหลักโอเคไหมครับแต่ถ้าเรานะครับเอาอาวุธหลักไปขึ้นเป็นม่วงนะครับอย่างเช่นผมเอากาต้าตรงนี้นะครับบวกผมจะไม่หายโอเคไหมครับเข้าใจไหม บวกจะไม่หายนะมันก็คือของม่วงบวก9เลยงั้นก็แสดงว่าครับวิธีการทำบวกให้สูงๆง่ายๆเนี่ยเราก็ต้องเอาอาวุธรองของเราครับตีบวกให้สูงๆนะครับถ้าเป็นไปได้นะถ้าเรามีงบนะครับก็ตีให้ถึงบวก15ไปเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับคนมีงบนะ แต่การทำของเขียวอ่ะมันทำง่ายไงมันซ่อมง่ายไม่ต้องไปดึงในตลาดนะครับเราก็ตีให้สุดเลยนะครับวิธีการตีเนี่ยตีง่ายอย่างเช่นของผมนะครับผมก็ทำอาวุธรองนะผมก็จะตีอาวุธรองเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมของเนี่ยมันหาง่ายอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็เอาอีเดนคอยไปแลกนะครับตรงนี้เนี่ยก็ไปลงดันนะครับอย่างเช่นนะถ้าผมเห็นวัตถุดิบของผมแล้วที่ผมจะสร้างอาวุธรองเนี่ย ผมก็จะเข้าไปในที่ดันนะครับผมนี่นะผมก็จะใช้ stamina ให้มันคุ้มค่านะครับในการลงดันมันก็คือดันนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมของที่ผมจะทำอาวุธรองผมนะผมก็กวาดแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็กวาดมานะครับปุ๊บเห็นไหมมันก็จะ drop ของนะครับสำหรับเราด้วยและของชิ้นนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปทำการช่วย craft ได้เหมือนกันครับผมก็จะทำการ craft มาแบบนี้นะครับถ้าวัตถุดิบของเรานะครับมันขาดนะเราก็สามารถใช้ก้อนหินนะครับนี่เห็นไหม Stone of String นะครับผมเราก็สามารถกดอย่างนี้ช่วยได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือวิธีการทำนะวิธีการช่วยนั่นเองนะครับผมเห็นไหมตั้ง83เลยนะครับนี่กดลงดันรัวๆนะครับเห็นไหมผมก็จะได้เยอะมากนะครับอันนี้ก็จะคือประหยัดงบมากครั้งละ 30,000 นะน่าจะไม่ไหวนะครับน่าจะเอา stamina ไปลงดันนะช่วยนะครับผมอ่ะก็ได้มาหลายเล่มเลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับผมก็ได้มา10เล่มนะแล้ววิธีการทำนะครับ10เล่มนะก็เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเอาไปเจาะรูนะอย่าเอาไปเจาะรูเพราะมันเป็นอาวุธรองไงอ่ะเพื่อนๆต้องฟังตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปทำการอัพขั้นนะครับอ่ะให้สุดนะเห็นไหมอัพขั้นให้สุดนะครับแต่ขั้นสุดท้ายเนี่ยเขาจะบอกให้เราเปลี่ยนเป็นอาวุธหลักนั่นเองครับเราก็อย่าพึ่งไปขึ้นอาวุธหลักจนกว่าเราจะตีบวกเนี่ยให้พอใจก่อนนะครับอ่ะอย่างเช่นการตีบวกเราไม่จำเป็นต้องไปตีแบบปลอดภัยนะทุกคนนะเพราะว่าของมันค้าง่ายใช่ไหม มันไม่เหมือนกับอาวุธหลักของเราไงเราก็ตีไปเรื่อยนะครับแต่สิ่งที่มันจะเสียเนี่ยก็คือ1เซนีครับโอลิของเราครับโอ้โห แล้วก็ไปนะครับตีบวกรีไฟนะครับรีไฟตีไป จิบวก7ได้เว้ยเฮ้ยบวก7ได้เฮ้ยปุ๊บโอ้โหบวก6นะครับผมดีนะไม่แท็กโอ้โหบวก5รัวๆเห็นไหมครับ 40% นะทุกคน มันก็ยากอยู่นะมันไม่ใช่แบบว่าเรื่องง่ายๆนะครับถ้าเป็นไปได้นะถ้าสมมุติว่าเราบวกสูงๆนะครับบวกสูงๆขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำนะครับให้เราแบบทำการันตีดีกว่านะ ถ้าสมมุติว่าบวก7ขึ้นไปเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม 40% นะเฮ้ยไม่ขึ้น7เหรอ7แล้วถ้าเป็นไปได้ให้เราตีบวกให้ถึง12แล้ว12เนี่ยเราค่อยนะครับทำการไปอัพขั้นนั่นเองครับผมโดยอัพขั้นขั้นสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตนะวิธีการอัพขั้นขั้นสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้เรานะครับทำการเปลี่ยนเป็นอาวุธหลักเลยพอมันเปลี่ยนเป็นอาวุธหลักเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมลดมันจะลดเหลือ2นะครับอาวุธหลักกาต้าของผมมันก็จะเหลือบวก5จากบวก7มันก็จะเหลือบวก5นะโอเคไหมครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการตีบวกง่ายๆครับผมถ้าเราอยากจะได้อาวุธหลักบวก6เราก็ไปตีตรงนี้เป็นบวก8นะครับผมถ้าสมมุติว่าผมอยากจะเอาไปขายนะครับอุปกรณ์นะผมก็ใส่แม่งเลยอย่างนี้ครับผมผมตีให้เพื่อนดูเลยนะ <laughs> เห็นไหมเป็นกาต้าไปเลยนะครับผมนี่กาต้าบวก5นะเราก็เอาไปขายได้ครับผมเห็นไหมเราก็ได้ M กลับมาแล้วบวก5เท่าไหร่เดี๋ยว 6M นะครับผมถ้าเราจะเอามาทำนะครับเป็นแบบการันตีใช่ไหมมันแค่1ชิ้นนะมันก็ยังไม่คุ้มใช่ไหมครับเราก็ต้องตีนะครับตีให้ถึง บวก6ให้ได้นะครับผมเราก็ปั๊บ 50% บวก6เฉยเลยเราก็ต้องเช็คนะครับว่าบวก6เนี่ยมันได้กี่ชิ้นแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะตีบวกปลอดภัยนะครับผมปุ๊บได้2ชิ้นเห็นไหมครับอันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะก็ถือว่าคุ้มแล้วก็หาอีก8ชิ้นนะครับมาใส่แบบนี้นะครับผมที่แพงนะครับสถานการณ์ได้หลายรูปแบบนะครับมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะทำแบบไหนโอเคครับก็ฝากไว้แค่นี้นะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่อยากจะขึ้นของม่วงนั่นเองครับผม